วัตถุดิบก็จะมีพริกแกงนะครับ ใบโหระพาครับ พริกแดงจินดาครับ ใบมะกรูดครับ ขาดไม่ได้คือ หอยแมงภู่ครับ เด็ดใบมะกรูดกันนะฮะ เตรียมในส่วนของผักก่อนนะครับ แล้วก็หั่นพริกแดงจินดาครับ ส่วนโหระพาก็เด็ดเอาเฉพาะใบกับยอดนะฮะ คราวนี้เรามาทำความสะอาดในส่วนของ หอยแมลงภู่นะฮะ นะครับ ผมใช้เป็นฝอยขัดนะฮะ ด้านนอกนะครับ ให้สะอาด แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำเปล่านะฮะ ต่อไปผมจะนำหอยแมลงภู่มาลวกนะฮะ ลวกให้เปลือกเปลือกหอยเนี่ยอ้าเล็กน้อยนะฮะ ให้มันคายน้ำเค็มออกมาให้หมดนะครับ แล้วเวลาผัดเนี่ย มันจะได้ไม่เค็ม แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำจะไม่แฉะนะฮะ ถึงเวลานั้นก็สะเด็ดน้ำอีก สองสาม รอบนะครับ เพราะว่าในเปลือกหอยยังมีน้ำอยู่นะฮะ เดี๋ยวเวลาผัดน้ำจะแฉะไปนะฮะ คราวนี้เรามาผัดนะครับ ใส่น้ำมันครับ แล้วก็ตามด้วย พริกแกงครับ คราวนี้ก็ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พอพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมนะครับ ก็จะตามด้วยในส่วนของใบมะกรูดครับ ที่เราฉีก ฉีกไว้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหอยครับ ใช้ไรตักดีๆนะ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของน้ำอยู่ก้นหอยอีกรอบ ขนาดผมเนี่ย เอ่อ ตักทำความสะอาดประมาณ สองสาม รอบแล้วนะฮะ หมายถึงตัก ขึ้นตักลงให้น้ำมันออกนะ ตอนนี้ ก็ผัดหอยให้สุกนะครับ แล้วปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็รสดีเล็กน้อยฮะ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าหอยเนี่ยมันจะมี จะมีความเค็มในส่วนของ น้ำที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะ ถ้ามันแห้งมากก็ใส่น้ำเพิ่มนะฮะ จนกว่าหอยจะสุกนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ นี่ครับดูว่าหอยมันเริ่มอ้าครบแล้วหรือยังนะครับทุกตัวตามด้วยพริกแดงจินดาครับ แล้วก็ดูชิมรสชาตินะครับ พวกนี้อาจจะ เอ่อเผ็ดๆหวานเล็กน้อยแล้วก็ เค็มนิดหน่อยนะฮะ ตามด้วยโหระพาแล้วก็ผัดต่อ จนสุกนะครับ นี่ครับเมนูง่ายๆฮะ เสร็จแล้วครับ โอเคขอบคุณครับ